ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พระตำหนัก อะไรช่วยพูดหน่อยพระตำหนักดอยตุงต้องเข้าก่อน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะคะแล้วอีกรอบนึงก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งข้างในจริงๆมีอะไรอะเพิ่งมาเคยมานะเคยเห็นแต่ที่เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วิวก็จะมีแบบหมอกเล็กๆอากาศเย็นสบายนะคะคือจริงๆนี้เราต้องใส่แบบผ้าเพราะว่ากระโปรงเราเป็นกระโปรงสั้นนะคะเพื่อความสุภาพได้เป็นสไตลิสต์ชุดอีกแบบนึงนะคะเก๋ๆชิคๆทุกคนเรากำลังจะเข้าไปชมพระตำหนักดอยตุงนะคะเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปค่ะเดี๋ยวเที่ยงเขาจะปิดน้ำเขาไม่ได้ปิดเขาพักกลางวัน ก็เมื่อกี้เข้าไปชมด้านในมาแล้วนะคะ จริงๆตอนแรกคิดว่าเก็บภาพได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ สถานที่นะคะที่พระตำหนักด้านในก็ยังคงสภาพสวยงามนะคะเราก็ไม่เคยเห็นนะคะ ถ้ามาก็อยากจะให้ให้ลองมาดูนะคะ ว่าแบบเออเมื่อก่อนนี้การอยู่ของพระองค์ท่านเป็นยังไงนะคะ มาแล้วก็อย่าเพิ่งแบบไปถ่ายรูปสวนดอกไม้อย่างเดียวนะคะ ก็แวะมาที่พระตำหนักด้วยนะคะ ทุกคนแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะปิดพักเที่ยงแล้ว เราจะลงไปถ่ายรูปสวยๆกับดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ทุกคนน่าจะชอบค่ะ ไป มีแบบแบบก็เป็นสถานที่แบบ เงียบๆแล้วล่ะเพราะเขากำลังจะพักทานอาหารกลางวันกันนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงสวนแม่ฟ้าหลวงแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างดอกไม้ที่นี่สวยมากนะคะกวาดสายตาไปดูมาแล้วโอ้โหอยากทานมากที่นี่เข้ามาเจออะไรเป็ดเป็ดหรือห่าน
หงไหม
หงส์เอาหงส์เหรอบ้านฉันมีแต่เป็ดนะ คนมื้อกลางวันนะคะ เรามาทานที่ข้าวซอยวิจิตรานะคะ เป็นร้านอาหารเหนือ อันนี้คือเราสั่งมาเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวก็ดูเข้มข้นมากเลยนะคะ แต่ว่าเราชอบกินมะนาว เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวนิดนึงอุ้ยกระเด็นกระเด็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองชิมเลย ก็เป็นร้านที่แบบเป็นที่รู้จักของเชียงรายนะคะเนี่ย
มีเมนูอะไรบ้างอะ
จริงๆมีหลายเมนู เมนูอันนี้เป็นข้าวซอยนะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ้ย อันนี้เป็นน้ำเงี้ยว อันนี้เป็นข้าวซอยไก่ สั่งมาเป็นแบบกินเล่นนะคะ แล้วอันนี้เป็นซอยยอทอดนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราลองกินน่าจะเป็น ของว่างเหนือ แล้วอันนี้ก็คือเป็นไส้อั่วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแคบหมูปกตินะแต่ลองชิมอันนี้ก่อนแป๊บนึง ลองชิมตัวน้ำเงี้ยวว่าเป็นไง เหมือนกรุงเทพไหม เข้มข้นอ่ะ มันก็คือแบบเป็นเป็นแบบ หืมพริกแกงดีอ่ะ อ่ะขอลองลองชิมอันนี้นะ เราใช้ช้อนเราเลยเพราะว่าเราเราสั่งมากินต่อ เพราะเราเป็นแบบ เรากินเยอะ อันนี้จะออกหวานๆนิดนึง ถามว่าชอบไหมก็ก็ชอบแบบใจชอบน้ำเงี้ยวมากกว่า แต่ก็อร่อยแต่อาจจะต้องปรุงเพิ่มนิดนึง ก็ได้อยู่ นี่มาชิมอันนี้ดีกว่า จอยจอยยอทอดต้องดูโผล่ด้วยว่ามันคืออะไรคล้ายๆแบบปอเปี๊ยะค่ะมีวุ้นเส้นด้วยนี่คล้ายๆปอเปี๊ยะลองชิมนะ อืมคล้ายๆปอเปี๊ยะแต่เหมือนแบบ อร่อยกว่า เหมือนด้วยแป้งมันกรอบๆอะกรอบกว่าปอเปี๊ยะอืม อืมสุดท้ายละขอลองชิมเป็นไส้อั่วก่อน เพราะปกติไส้อั่วต้องของดีต้องอยู่เหนือใช่ไหม อืมไส้อั่วอร่อยเลยอะเพราะว่าเข้มข้นมากทุกคนไส้อั่วดี อืม แต่ขอไปชิมแบบจริงจังก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่สิงห์ปาร์ค โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปทัวร์ที่สิงห์ปาร์คนะคะตอนนี้ก็นั่งรถละก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่สิงห์ปาร์คเชียงรายสิงห์ปาร์คเชียงรายเดิมมีชื่อว่าไร่บุญรอดไว้ก่อนมีพื้นที่มากกว่าแปดพันทะเล
เพื่อจะไปทัวร์ อ๋อสองวันเดียว เอ่ อ
สภาพอากาศในฤดูหนาว อากาศค่อนข้างเย็นสบาย
อันนี้เป็นจุดแรกที่เขาจอดรถให้นะคะจุดฝูงหงส์แล้วก็ปลานานาพันธุ์กว่าห้าสิบชนิดนี่ดู ทุกคนดู ปลาเยอะมากไม่รู้ว่าปลาทำอะไรแต่ก็มีกว่าห้าสิบสายพันธุ์นะคะนี่เป็นฝูงหงส์โอ้นี่ตรงนี้เยอะเลยดูตรงนู้นนะคะ นี่ กว้าง ก็มีจุดซื้ออาหารนะคะให้ให้ได้นี่เรามีอาหารมาแล้วแล้วหนึ่งถุงเขาไม่ได้มีถังตักให้เราจะให้แบบบ้านๆนะคะนี่ ทีเดียวเลยนะอ๋อ แต่ไม่ต้องหาปลาไม่ใช่หาไม่ใช่หาถุงนะใช่ไหม นี่ให้ตรงนี้ นี่ ดูเป็นดูเป็นคนสวยแล้วก็ใจบุญขึ้นมาทันทีเลยนะคะทุกคนนี่ โอ้โหมาก โอ้มาก อืม นี่ความน่ารักของผมนะคะเขาไปหยิบอาหารของเขานะคะตรงกลางน้ำนะแล้วก็มาใส่ให้ปลากินน่ารักมากเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาให้ปลากินนะคะแบบมีตาตาในสายน้ำแม่ ปลากันจริงๆปลาเยอะมาก เฮ้ยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ คนเยอะมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดถ่ายรูปนะคะ เป็นดอกไม้จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะว่าดอกอะไรนะเดี๋ยวเขาให้เราไปถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะมาปรุงชากินเองนะคะเขาให้เลือกได้สองชนิดนะคะ ว่าจะเอาอะไรนะคะตามมาตามมา เป็นถุงชานะคะหนึ่งถุงนะเราก็มานะคะเมื่อกี้นะคะ เราเลือกเป็นคาโมไมล์นะช่วยให้หลับสบายผ่อนคลายนะคือคืนนี้จะหลับนะคะ ตักมาหนึ่งช้อนใส่ในถุงนะแล้วก็เมื่อกี้เลือกเป็น เกลือ เนี่ยค่ะก็คือเกลือแล้วก็เอาช้อนตักใส่ถุงชาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเกลือ เราก็เอาถุงชาที่เราสั่งนะมาซีลตรงนี้นะ มาซีลตรงนี้ แล้วก็แก้วนะคะนี่ใส่น้ำร้อนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่แล้วสามนาทีทานได้ค่ะ
พี่ไก่ เราจะมาทำอะไร
ฝั่งนั้นของพี่อยู่ฝั่งนี้
อ่ะโอเค เราอยู่ฝั่งนี้เหรอ พี่ไก่ วันนี้เราจะมาทำรายการ เล่น zipline กันนะคะ ที่ไร่สิงห์ปาร์คค่ะ พร้อมไหมพี่ไก่
ไม่พร้อม
<laughs> สูงไหมลองดู
ลงยกขาครับอย่าเพิ่งนั่งนะ นั่งลงแล้วก็ยกขาขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะไหลไปเอง
ค่ะ
นะครับ จับโทรศัพท์ให้แน่นที่สุดนะครับ
ของใหม่ด้วยดิ
อ่าในระยะทางการไปครับของพี่ผู้หญิงอ่ะไม่ไม่เร็วอยู่แล้ว มันจะค่อยๆไปนะครับ
พี่ไก่จับจับโทรศัพท์ได้ป่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
สักครู่นะครับ สักครู่นะ ได้ครับ ถ้าในกรณีที่จะลงคือลงต้องลงพร้อมกัน
อ๋อ
ใช่ครับมันไม่แบบมันไม่เหมือน feel ที่โดดหอโดดหอมันจะกระชากขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้แค่นั่งไหลอย่างเดียวเอาเลยนะ
ใช่
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
อ่ะ
โอเคครับมามาเลยครับไป
พี่ไก่พี่ไก่
ครับเราก็ได้นำพานักท่องเที่ยวนะครับ กลับมายังหน้าไร่แล้วนะครับ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเที่ยวต่อก็ขอให้เที่ยวด้วยความสนุก โอกาสหน้าหวังว่าเราคงได้พบกันอีก สิงห์ปาร์คเชียงรายยินดีต้อนรับท่านเสมอนะ